อุ้ย ร้านเดียวกันกับพี่ไหมวะนี่
หาไม่เจอ
เอาไปไหนสีม่วง
หาไม่เจอ
ไม่พี่พี่ไหมพี่สีนี้ได้แต่ไม่ผ้าไม่ใช่ผ้าแบบนี้
คอลเลคชันเดียวกัน
หาไม่เจอหรือเธอไม่มี
อ่าคอลเลคชันเดียวกันเป็นคำถาม
เอฟให้พี่โอดีได้ไหม เอฟให้พี่โอดีได้ไหมคะ
อย่าเลยเดี๋ยวจะ
ไม่ เสื้อเหลืองเหมือนพี่ไหมก็มีนะ
ใช่ใช่ใช่แต่แต่ของพี่ไหมจะเป็นแบบเอ่อแข็งแข็งอ่ะไม่ได้เป็นแบบอย่างนี้
ไหนก็ไปร้านเดียวกัน ไหนจริงไม่ได้ไม่ได้เสื้อลายเสือ
เอาเหรอ
ชอบเลยสิ
ร้านเดียวกันเหรอพี่เพชร เดี๋ยวมาจ้าที่ของใคร ของคุณ
คุณพี่อู้ค่ะ
เอาละ
ลูกอะไรเนี่ย
ไว้เอาไปฝนของใครของพี่อู้
เอาเลย
เอ้ยอะไรเนี่ย ไม่มีเจ้าของเหรอ ไม่รู้ไม่ไม่มีใครเก็บป้ายนี้ของเลย
เขาไม่เซ็นชื่อเอา
สำหรับคนที่ลง ทะเบียนเพราะเขาจำกัดคนออก
คุณลงซูมไหม
เขาจำกัดคนไม่ได้เหมือนทุกครั้งที่เขามา
เขา เขาเซ็นชื่อเลยอะ
เยอะเยอะกว่า
หยิบถึง
บริษัทใช่อ่ะใช่ เอไซหรือเปล่า
เยอะกว่าดีใจ
เยอะบริษัทเนี้ยเยอะ เยอะขึ้น
ไม่เขาบอกว่าเขานับคนเลยนะคนคนเข้าคนเข้าเข้าแล้วผ่านเขาอะตามลักษณะไหนเลย
คุณในถ้าถึงได้ว่าคุณว่านี่คุณว่าคุณมีรายชื่อแต่ว่าแต่เขาไม่ได้ ชื่อบริษัท เชื่อสิว่า
ที่เหนียว
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลนะคะ พอดีพนักงานไม่สบายค่ะพนักงานมาหาหมอ <laughs> ช่วงเลิกงานพอดีเลย ค่ะ ไม่ติดเท่าไหร่เพราะไม่ไม่ไกลจากจากบริษัทเท่าไหร่ค่ะสายนี้
สวัสดีค่ะคุณครูแอม <laughs> เพิ่งเพิ่งเข้ามาค่ะเพิ่งอ่านไลน์ ค่ะยังทำงานอยู่ค่ะ มาค่ะน้องมาทางนี้ลูก
ชอบเผื่อ
มาลูกสวัสดีค่ะคุณครูก่อน ทางนี้ทางนี้ลูก อันนี้
สวัสดีค่ะ
เด็กดอย <laughs> เด็กดอยอะค่ะ ค่ะ ก่อนมากินเผือกเยอะ
เป็นยังไงบ้างอะ เป็นยังไงบ้าง
เขาชา
ยังไม่ดีขึ้นใช่ไหม แล้ว
โอ้ไปซื้อปลาหมึก
ต้องใช้เครื่องนี้โทรเข้าเบอร์เราถึงจะรู้ เบอร์นี้โทรเข้าเบอร์เราถึงจะรู้ว่าเขาเบอร์อะไร
ค่ะ
หืม
อยู่ลำลูกกาไหม
พรุ่งนี้หยุด
เจ็ดเจ็ดวันนี้ว่ะ
เดี๋ยวส่ง ส่งอันนั้นมาให้ด้วยนะ
แต่เขาน่าจะย้ายแน่เลย แต่ว่าพี่น้อยหาเจอ แต่ว่า เกียร์ดีเราตรงไหม เขาเจอแต่
แล้วเราเปิดเสียงตรงไหนวะ ไม่เราเราปิดหน้า นี่คอคอ
จำได้จำได้
พี่น้องแกเอาไปหมดเลย เอาไปเลย
โอเค ฝั่งฝั่งทำตังโดน เอาผู้เข้าร่วมเดี๋ยวประกายเพชร อยู่วงใดบ้าง
ก็หละฟังคือ
สวัสดีค่ะ บอกครู
ค่ะ อ่ะ มันมันเป็น อืม สวัสดี ใส่ได้ถูกไหม
ใช่ใช่ไอ้เต่า มันไม่มันไม่นี่หรอกมันมันไม่ยุ่งยากมัน
จ้ะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่นี่หรอก มันอะไรตามใจอะไรมันไม่มันไม่ใส่อารมณ์ เออ เออ
ปกติก็มีน้ำแข็งอยู่
ไม่ได้มาไม่ตื่นมา
เป็นคนอ่าเป็นคนง่าย
ไม่
เรา
ไปไหน
อืม
จอเพื่อน
อืม
ที่อยาก แล้วก็มี
แล้วแล้วแล้วเขาพูดเรื่องอะไรได้บุญให้ฟังไหม
โทรศัพท์ ไปกับคนที่ทำ
ไม่ได้ไป
เพื่อนเพื่อน
ดูดูตรงนี้
คือที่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 มี
อืม
เขาเขาจะบอก
เออทำไมไม่มา อ๋อ
แต่ว่า
เดี๋ยวเด็กร้องตามนะครู
ข้อมูล
ครูออกครูลาวครูมันลาว รวมกันนะหมุกมุกรวมกัน ใช่ใช่
พอสี่โมงนะสี่โมงสี่โมง
อืม
เดี๋ยวเด็กร้องตาม
อืม
เขา เขาให้ไปลุกขึ้นมา ให้พี่มากขึ้นมาก่อนมาล้มก็เลยหาเรื่องลงที่
เออ เออ
มันจำกัด
เออ
งานด้านข้างนอกก็มาอันนี้ก็มาก็เลยพากันวุ่น
อย่าเลย
หากันไม่เจอก็เลยบอกว่า แย่แล้วแย่แล้วที่มา ที่มาตอนแรก
อืม
เขาบอกว่า มันไม่ไหวแล้ว
อืม
เหลืองไปหมดแล้วก็เลย
แล้วเขาเขาทำงานยังไง แล้วเขาเคยเรียนแบบนี้ไหม
ไม่ไม่ไม่
อืม
ไม่เป็น
อืมอืม
แกก็บางทีก็ มาอย่างเงี้ยเพราะว่าแกก็
อืม อืมอืมอืม
แต่ดีนะคะที่ไม่ตรวจโควิด
อืม ตรวจที่ไหนนะ
ตรวจที่ไหนก็ไม่รู้อยู่
อืม
จะทำงาน
ก็ ผู้ปกครองก็สามารถปรึกษาคุณนิชาหรือมีอะไรสงสัยสอบถามคุณนิชาได้เลยค่ะเดี๋ยวคุณนิชาจะดูแล
ตรวจแบบไหนตรวจแบบ แบบเอ่อ พีซี
ได้เลย
อาร์ ตรวจจมูกอย่างเดียวเหรอ
ในแบบ
มันจะมีแบบตรวจ
เด็กๆก็จะ
พีซี อาร์ กับตรวจเอ
เป็นอะไรนะ
ทีเค ถ้าเป็น เอ ที เคเนี่ย
เด็ก ใช่ไหมแก้ม
เขาตรวจปุ๊บแล้วก็เห็นเลย แต่ว่า
พี่แอมพี่แอมครูแอมครูแอมพูดตอนแรกก็ไม่ค่อยได้ยินนะตอนนี้เสียงไมค์ผู้ปกครองตีกันมากเลยอ่ะ
แต่ว่า แต่ว่าถ้าตรวจเอ ทีเค แล้วแล้วมีขึ้นเนี่ยความเสี่ยงที่เป็นสูงมาก ทุกคนเลยถ้ามีขึ้นสองขีด ถ้าทุกคนมีขึ้นสองขีดเนี่ยมีสิทธิ์ติดเลยทันทีเลย
รบกวนผู้ปกครองปิดไมค์ก่อนได้ไหมคะ
ลงเขาลงอยู่
เพราะว่าเสียงเสียงไมค์เยอะมากเลย
อืม ใช่ ก็เลยไปตรวจ
อ่าโอเคเนาะ ก็คือคุณนิชาก็ได้รับมอบหมายจากทางโรงเรียนนะคะรับมอบหมายจากอาจารย์โยกให้ลงมาเป็นประจำชั้นป สองช่วยช่วยครูชั้นกับคุณครูฝนนะคะก็คือทุกๆเรื่องทุกๆปัญหาเลยคุณพ่อคุณแม่สามารถทักหาครูนิชาได้เลยค่ะ คุณเดี๋ยวคุณนิชายินดีช่วยแล้วก็จะดูแลเด็กๆให้อย่างดีนะคะไม่ต้องห่วงเลยเนาะ <laughs> อาจจะได้อยู่กันไปอีกสักพักหนึ่งเลยเด็กๆหลายๆคนก็รู้จักคุณนิชาในระดับหนึ่งก็คือเด็กค่อนข้างจะกลัวค่ะ
อืม อ่าเออ
กลัวมากใช่ไหมคะแก้มเกิล
ขีดก็เพิ่งจะตรวจอยู่
ใช่เขาเพิ่งไปตรวจ
อืม
เนาะไม่เป็นไรเนาะ
แต่ว่าความเสี่ยงทางครอบครัวไม่มีใครเป็นนะ
ช่วยกัน ก็ มีอะไรก็คุยกับครูได้เลยค่ะคุณพ่อคุณแม่คุณนิชายินดีให้คำปรึกษานะคะ
เหมือนแฟน เขาไปล้างไตมาแล้วเขาก่อนที่จะไปล้างไตนะเขาตรวจ
มาหรือยัง
เดือนที่แล้ว
โอ้แต่ว่า
อ๋อ
เดือนที่แล้วรักษาตัวหายเขา
ผู้ปกครองได้ยินใช่ไหมคะ
ตัวอะไร
เออ เออ
มุกลีนมุกลีนกลัวคุณนิชาหรือเปล่า
นี่ที่กักตัวเจ็ดประมาณ
แก
เพิ่ง
มุกลิ
ไม่รู้
ทำงาน
นกลัวหรือเปล่าไม่กลัวจริงๆหรอ
มัน ก็แย่
เนี่ยมุกลินโตขึ้นเยอะเลย
อืม
และเด็กดอยล่ะเด็กดอยของครูกลัวหรือเปล่า เด็กดอยของครูกลัวครูนิชาหรือเปล่ากินมาม่าอีกแล้ว เออไม่คุยกับครูเลยเด็กดอยของครูอ่ะ เอ๊ะเขินเขินไม่มี
และ
มาวัดไปยัง
เขินไงเขินหิว
เขาเข้ามาวัดไปยัง
คือ
ครบ
กูเกิลเกิลครับเกิลอยู่ไหมคะเกิลอยู่กับคุณแม่ไหม
คุณครูเขาจะไปอยู่เขาจะย้ายโรงเรียน
ร่วมส่งคุณครูแอมขอให้ครูแอมโชคดีนะคะ
ครูแอม
ครูแอมครับจำรับครูแอมนะครับ
ครูแอมคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ฮะ รอรอตรง
เจอกันนะครูแอมนะคะ
ก็ ขอบคุณคุณครูแอมที่ช่วยดูแลเด็ก ๆ เหมือนกันนะคะ เป็นคุณครูที่น่ารักนะคะ ก็ขอบคุณที่ให้ เอ่อการช่วยเหลือทุกสิ่งอย่างประสานงานทุกสิ่งอย่าง ต่างช่วยดูแล
ก็กลับไปเลย เราก็นั่งแท็กซี่
ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ก็แล้วแล้วลำดับต่อไปก็น่าจะฝากคุณครูชาช่วยดูแลเด็ก ๆ ต่อไป
ไอ้ลูกเขาอยู่แถวไหน
นะคะก็ขอให้คุณครูแอมโชคดีนะมีหน้าที่การ
แต่ว่าแฟนเขาอยู่
เปลี่ยนแปลงนะคะ คนที่อยู่เราก็สู้ต่อไป ขอบคุณมากนะคะคุณครูแอมฝากคุณครูนิชาด้วยค่ะ
ยินดีค่ะ เดี๋ยวคุณนิชาจะดูแลเด็กๆเป็นอย่างดีเลยนะ
ครูแอมครับ ขอพระเจ้าปกป้องครูแอมครับ ขอพระเจ้าอวยพรครูแอมและปกป้องครูแอมครับ
เป็นไร
อะไรล่ะ
ญาติคุณเฉลิมพลค่ะญาติคุณเฉลิมพลติดต่อเคาน์เตอร์เบอร์หนึ่งค่ะ ญาติคุณเฉลิมพลค่ะติดต่อเคาน์เตอร์เบอร์หนึ่งค่ะ
ผู้ปกครองยินดีต้อนรับคุณนิชาเนาะ
ครูแอม ขอบคุณมากนะ ที่
มากขอบอกว่าห้าโมงนี่ สีลมไม่ขยับเลื่อนเลย
ที่ดูแลเด็กๆนะคะครูแอม
มันก็จะลงตรงมันก็จะนั่น
อืม คือ เพิ่งรู้ว่าครูป้านุชก็ใจหายนะ คือเห็นเห็นเห็นถึง หัวใจของการเป็นครูอ่ะที่ครูแอมดูแลเด็กๆอะนะ ป้าไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ ขอ พระเจ้าอวยพร ครูแอมนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะครูแอม ค่ะ
ไม่เป็นไรเนาะครูแอมเดี๋ยวเด็กๆก็น่าจะยังคิดถึงครูแอมเนาะโชคดีนะคะพี่แอม
มินมินตันบอกว่าคุณครูแอมไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลยทุกอย่างแล้วเขาบอก
ฟังให้จบ
เนาะใจใจหายเหมือนกันเนาะ แต่ก็ ขอให้คุณครูโชค
ครูแอมไปไปวันไหนคะครูแอม ตอนตอนนี้ครูแอมอยู่ตรงไหนคะ ตอนตอนนี้ ตอนตอนนี้เหรอคะ อ๋อเหรอ คือคือจะจะกลับมาที่ที่ที่โรงเรียนนี้อีกไหมคะ อืมอืม
ตอนนี้เราจะขออนุญาต
ก็ หรือว่าหรือว่าตอนนี้ยังอยู่ที่โรงเรียนอยู่คุณป้าจะ
และอนุญาตค่ะ
มีของเล็กๆน้อยๆให้
จะเป็น
อืม
งั้นงั้นเราก็บอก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 ไปครับ
เอาโทรศัพท์ แต่ว่าบัตรประชาชนอยู่กับ บัตรประชาชน
ไม่เป็นไรนะเด็กๆ เดี๋ยวครูนิชาดูแลให้เท่าครูแอมเลย
เดี๋ยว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 ฟัง
พอดีหนูค่ะ พอดีหนูพาพี่เขามาส่งโรงพยาบาลก็เลยติดต่อติดต่อมาทีนี้เขาก็เลยบอกว่าให้เราญาติมา
อ่ะ
ก็เลย อันนี้คนที่ต้น
ครูครูแอมคุณคุณป้าขออนุญาตไปทำกับข้าวก่อนนะคะ
ถ้าเขายังไงหนูก็จะไม่ฝากตรงนี้แล้วกันนะคะ
เออ
เป็นลมค่ะ
ได้พรค่ะ
เขาเป็นลม
ได้พรค่ะ
เขาหายใจไม่ออกหนูหนูเครียด ติดต่อคุณหมอแต่เขาไปคุยด้วยค่ะ ติดต่อกันหนูต้องรอไหม หนูกลับเลยได้ไหมคะ กลับได้เลยนะคะ
ค่ะ
เดินว่างไหม
ว่างค่ะ
ว่าง ว่างไหม
กลับได้ค่ะ
ไปที่ไหนคะ
ก็ไม่ไม่มีค่ะนอกจากอวยพรให้ครูแอมนะคะโชคดีอ่ากับในทางที่เลือกนะคะ
ครูแอมยินดีครูแอมตัดสินใจอยู่ที่เดิมไหมคะ
อ่า กลับมาได้นะครูแอม เนี่ยครูฝนรออยู่เนี่ย
อยู่อยู่อีกสักเทอมไหมคะอยู่อีกสักเทอมนึง
อีกสักเทอมค่อยไปเนาะ
อีกสักเทอมนึงก็ได้
เขายังรอ
มองเด็กข้างบนกัน
อ๋อครูฝนยังรออยู่เลยเนี่ยใช่ไหมคะครูฝน
ครูฝนอ้าแขนรับเลย
ครูฝนไม่อ้าแขนรับคุณนิชาใช่ไหม
โอ้คุณนิชาอย่าเพิ่งน้อยใจ
เออ
เอาครูฝนรับสองเลยค่ะ
เอา ห้องพิเศษห้องพิเศษ
ไม่ นะเอาเอาครูที่ปรึกษาสามคนเลยนะคะน่าจะโอเค
<laughs>
อืม
เออใจหายเหมือนกัน
อืม ก็แสดงว่ายังอยู่ในช่วงที่คุณตัดสินใจอยู่ถูกไหมคะ
อืม
อืม
เมื่อกี้ได้เอาเบอร์พี่เขาโทรเข้าเครื่องไหม
เนาะ
ได้เอาเบอร์โทรโทรเข้าเครื่องไหม
ก็เนาะอย่างว่า
เบอร์เบอร์เบอร์เราโทรเข้าเครื่องเขา
ไม่ วันที่ไม่ ตัดสิน
เออเบอร์เบอร์เราโทรเข้าเครื่องเขาอ่ะ
ใจมันก็ต้อง ยังไงก็ต้องมีการจากลากัน
เออ
มีมี
อ่าโอเคโอเค
คุณครูครับผมรักครูแอมครับ
อนาคตไป
เอาเบอร์เขาโทรเข้าเครื่องนี้
เออ
แล้วก็เลยส่งเขา
ก็ดีค่ะก็
เออเออ
คุณครูครับผมรักครูแอม
ว่าเรา
ก็
ครับ
ก็คงจะรักและคิดถึงครูแอมเหมือนเดิมกับการดูแลเด็กๆแล้วก็มิตรภาพความสัมพันธ์
ใช่
ทอง แล้วก็
แปดศูนย์
ส่วนพฤศจิกาธันวาคมสอบ
ศูนย์หกเก้า
ครูนะคะก็เดี๋ยวให้คุณครูแอมได้ไปบรรจุเร็วๆเนาะ
สี่ห้าเก้าเจ็ด
นะ คะเดี๋ยวจะส่ง
ศูนย์
ให้วันนี้เพิ่งทราบข่าวมาว่า
ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์หกเก้าสี่ห้าเก้าเจ็ดนะ
เหลือกันไปมีอะไรภาษาอังกฤษไม่เข้าใจก็จะจะรบกวนถามครูแอมก็ได้เนาะนะขอบคุณมากนะคะ
อืมโอเค
ค่ะเป็นไรเลย ทีนี้ก็จะเป็นหน้าที่คุณครูนิชาและต้องรบกวนแล้ว
ดีเลยค่ะเดี๋ยวคุณนิชาจะดูแลเด็กๆเป็นอย่างดีเลยคุณคุณ
เดี๋ยวฝาก ดูแลดูแลเด็กดอย
ได้เลยเดี๋ยวดูแลเด็กดอยเด็กๆสามารถทักหาคุณนิชาได้นะคะปรึกษาได้ทุกเรื่องเลยค่ะ
คุณครูครับผมรักครูนะครับ
<laughs> ขอให้คุณครูแอมโชคดีนะคะ คุณครูแอม
เดี๋ยวให้ครูแอมไปแจ้งในไลน์กลุ่มอีกทีนึงเนาะ
ค่ะ
เผื่อผู้ปกครองเข้ามาไม่หมดเดี๋ยวยังไงให้ครูแอมพูดก่อนเดี๋ยวคุณนิชาค่อยพูดต่อ คุณนิชายังใจหายเลยตอนแรกเป็นประจำชั้นพี่ป .สี่ แล้วเราได้ลงมาอยู่กับเด็กๆแต่ไม่เป็นไรคุณนิชายังอยู่ที่เดิมเนาะ ทุกคนบ๊ายบายครูแอมเร็วช่วยกันสวัสดีค่ะอวยพรบอก
สวัสดีครับก่อน
แล้ว
รักครูแอ
สวัสดี
ผม
ม
ครับยกมือสวัสดีครับแล้วบ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายแล้วก็โชคดีนะคะครูแอม
สวัสดีค่ะ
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 ขอให้โชคดีนะคะครู
ใหญ่ๆใหญ่ๆอย่างนี้เลย อายทำไมลูก อายเพื่อ